วิดีโอนี่ก็มีรายละเอียดข้อมูลของรถแล้วก็ผู้ขายเอาไว้ฮะ ก็ดูรูปโปรไฟล์เขาครับเขาชื่ออะไรก็เข้ามาใน Facebook ใส่ชื่อนั้น search หาเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วเจอเบอร์ก็โทรไป ไม่เจอเบอร์ก็ส่ง message ไปครับ ก็ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB D นะครับ 1UZ นะ 660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ รถบ้านสภาพงามๆแต่งหล่อเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจสะอาดจริงๆเลยครับวันนี้
Wow.
คันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย เรารวบรวมรถมือสองคุณภาพดีมาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ สภาพดีมากนะครับ เครื่องแน่นขับนิ่งนะครับแหมสะอาดดูดีมากๆเลย มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีพรบนะครับ พรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับ เกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยเพราะเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้ง